จังหวัดลพบุรีทุ่งทานตะวันเพื่อการท่องเที่ยวออกดอกบานสะพรั่งเหลืองอร่ามสวยงามพร้อมรอรับนักท่องเที่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ในปีหน้านายธนณัฐอาจินกิจนายอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนางอาลีฤกษ์สภาพผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.สำนักงานลพบุรีนางสวามินีอิสระทัศน์ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีและนายก้องภัยผู้เขียวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวนำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่เยี่ยมชมและประชาสัมพันธ์ทุ่งทานตะวันแปลงแรกของอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีบานแล้วซึ่งถือเป็นการเริ่มฤดูกาลท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันบานเพื่อส่งมอบคุณค่าและประสบการณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดลพบุรีในรูปแบบของการเที่ยวเมืองไทยไม่ไกลจากกรุงเทพโดยทุ่งทานตะวันแปลงแรกของอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีชื่อทุ่งทานตะวันบ้านกล้วยและไข่ซึ่งขณะนี้กำลังทยอยพากันออกดอกบานสะพรั่งเหลืองอร่ามสวยงามเต็มท้องทุ่งโดยมีพิกัดอยู่ที่จุดเช็คอินแห่งใหม่ระหว่างเส้นทางไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีซึ่งตั้งอยู่ริมถนนใหญ่ก่อนถึงเขื่อนประมาณ1 กิโลเมตรซึ่งมีพื้นที่รวมกันกว่า100 ไร่เริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า 2569 ซึ่งทุ่งทานตะวันบ้านกล้วยและไข่เป็นลักษณะทุ่งทานตะวันแปลงใหญ่ผสมผสานกับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีโดยในทุ่งทานตะวันแห่งนี้จะมีแปลงปลูกซึ่งมีการบริหารจัดการเป็นอย่างดีจัดสรรพื้นที่โดยสลับหมุนเวียนกันปลูกเป็น6แปลงใหญ่ให้มีการออกดอกเบ่งบานต่อเนื่องทดแทนกันได้ตลอดฤดูกาลร่วมกับดอกไม้ประดับชนิดอื่นๆโดยเฉพาะ Yellow Cosmos หรือดอกคอสมอสสีเหลืองพร้อมกับมีมุมถ่ายรูปที่หลากหลายไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกทั้งยังมีการจัดรถกอล์ฟและรถยนต์ชมทุ่งขนาดใหญ่ไว้คอยให้บริการรับส่งนักท่องเที่ยวสำหรับเข้าชมทุ่งทานตะวันและสวนดอกไม้ด้วยซึ่งปกติแล้วเกษตรกรผู้ปลูกทานตะวันส่วนใหญ่จะเลือกฤดูกาลเพาะปลูกทานตะวันให้เบ่งบานในช่วงปลายฝนต้นหนาวเนื่องจากทานตะวันเป็นพืชที่ทนต่อความแห้งแล้งและอากาศเย็นได้ดีหันหน้าสู้แดดอยู่ตลอดเวลาและในช่วงที่ทานตะวันออกดอกบานสะพรั่งเหลืองอร่ามสวยงามเต็มท้องทุ่งก็จะมีการเปิดพื้นที่บางส่วนให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าเที่ยวชมทุ่งทานตะวันบานเพื่อเซลฟี่เช็คอินเก็บภาพสวยๆกับครอบครัวในสไตล์เช็คอินเมืองไทยไม่ไกลจากกรุงเทพซึ่งที่บ้านกล้วยและไข่แห่งนี้ยังมีโซน mini zoo ซึ่งจัดเป็นสวนสัตว์ขนาดเล็กๆเพื่อเด็กๆได้ทำกิจกรรมกับครอบครัวอาทิการให้อาหารกระต่ายการให้นมหมูแคะการให้นมแพะการให้นมลูกงัวและการให้อาหารปลาท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นอีกด้วยส่วนนักท่องเที่ยวที่เข้าชมทุ่งแห่งนี้จะต้องซื้อคูปองมีค่าเข้าชมท่านละ40 บาทเด็กเล็กเข้าชมฟรีโดยคูปองทุกใบจะนำไปเป็นส่วนลดค่าอาหารหรือเครื่องดื่มได้ใบละ20 บาทซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่ามากกับบรรยากาศและกิจกรรมต่างๆภายในทุ่งทานตะวันแห่งนี้ด้านนายธนณัฐอาจินกิจในอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า ในพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีเริ่มเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ โดยเฉพาะช่วงที่น้ำเต็มเขื่อนประกอบกับการรถไฟแห่งประเทศไทยได้จัดขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษ มีเกษตรกรปลูกทานตะวันทั้งด้านการเกษตรและด้านการท่องเที่ยวรวมกันเกือบ 1,000 ไร่ ซึ่งจะพากันทยอยออกดอกเบ่งบานไม่พร้อมกัน แต่จะมีทยอยบานให้นักท่องเที่ยวได้ชมตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมกราคมในปีหน้า โดยเฉพาะที่ทุ่งทานตะวันบ้านกล้วยและไข่คาเฟ่แห่งนี้เนื่องจากมีการสลับพื้นที่การปลูกเป็นอย่างดี ขณะที่นายศรีศักดิ์ไลลวิทย์มงคลเกษตรกรต้นแบบผู้มากประสบการณ์ในด้านการบริหารจัดการเกษตรเชิงท่องเที่ยว ที่เคยปลูกกล้วยและเลี้ยงไก่ไข่มากว่า 6 ปี จนปรับรูปแบบเป็นกิจการด้านคาเฟ่ขายเครื่องดื่มอาหารตามสั่งและนำผลผลิตของตนเองมาจัดจำหน่ายแก่นักท่องเที่ยว ชื่อบ้านกล้วยและไข่คาเฟ่กล่าวว่าสำหรับการปลูกทานตะวันในปีนี้ได้มีการวางแผนไว้แล้วล่วงหน้า เพื่อกำหนดเป็นฤดูกาลท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันในช่วงเดือนพฤศจิกายนต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ในปีหน้า โดยมีการสลับแปลงปลูกทยอยปลูกเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมตลอดฤดูกาลพร้อมกับจัดกิจกรรมในโซนมินิซูไว้คอยต้อนรับเด็กๆและครอบครัวด้วย ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณต้นสมชายเกตฉายหัวหน้าศูนย์ข่าวออนไลน์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ
นะครับ ก็อำเภอพนานิคมเรานะครับ ได้เข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวนะครับ อย่างเป็นทางการนะครับ ก็เรื่องปกตินะครับ เมื่อน้ำเต็มเขื่อนนะครับ เมื่อเขื่อนกักเก็บน้ำเต็มความจุนะครับ ในห้วงเดือนพฤศจิกายนธันวาคม มกราคมนะครับ ของทุกปีก็จะทำให้เกิดฤดูการท่องเที่ยวนะครับ ประกอบกับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้ปลูกทานตะวัน นะครับ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่อำเภอพนานิคมเป็นจำนวนมาก นะครับอำเภอพนานิคมเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเชิงเกษตรนะครับ นั่นก็คือทุ่งทานตะวันนะครับ ทุ่งทานตะวันของอำเภอพนานิคมก็จะ บานนะครับ แห่งแรกก็คือที่นี่นะครับ ที่บ้านกล้วยและไข่นะครับ ที่เห็นด้านหลัง นะครับ ที่นี่ก็บานก่อนนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายแปลงนะครับ ในอำเภอเรานะครับ แล้วก็ไร่เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็กระจายอยู่ไปทั่วนะครับ ในหลายๆตำบล นะครับ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่จะมากับรถไฟลอยน้ำนะครับ หรือเดินทางมาท่องเที่ยวเองนะครับ ก็เข้ามาท่องเที่ยวได้ นะครับ ก็พื้นที่ปลูกทานตะวันที่ได้รับรายงานจากเกษตรอำเภอนะครับ ตอนนี้มี 3 ที่หลักๆนะครับ ก็จะมีบ้านกล้วยและไข่ นะครับ อันนี้ก็ประมาณ100 ไร่นะครับ แล้วก็ไร่คุณลำยองนะครับ ที่ตำบลมะนาวหวานนะครับ ทางไป สะพานรถไฟลอยน้ำนะครับอันนั้นก็ประมาณ75ไร่นะครับก็จะผัดกันบานแล้วก็มีไร่คุณปู่นะครับที่ทางก่อนข้ามเขาขาดไป สระบุรีนะครับอันนั้นก็ประมาณอีก50ไร่ นะครับแล้วก็ยังมีแปลงเล็กๆน้อยๆก็คนละประมาณ25ไร่25ไร่ถึง50ไร่ นะครับก็จะกระจายอยู่ซึ่ง คาดว่าทั้งอำเภอนี่น่าจะเกือบ1,000 ไร่ครับ
นะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ ที่นี่บ้านกล้วยและไข่นี้ก็เริ่มจากที่เรามีการปลูกทั้งกล้วยแล้วก็มีทั้งเลี้ยงไก่ไข่นะฮะแล้วก็ตอนหลังเราก็มีเพิ่มเป็นทุ่งทานตะวันในพื้นที่ประมาณ100ไร่นะครับณปัจจุบันนี้ ปลูกทานตะวันให้ นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสได้มาชมได้ ถึงเดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนเมษายนช่วงสงกรานต์ก็มาชมทานตะวันที่นี่ได้นะครับ
ครับไฮไลท์ของที่นี่นอกจากทุ่งทานตะวันแล้วมีอะไรครับ
นอกจากนี้แล้วก็จะมี มินิซูสำหรับเด็กๆสามารถมาป้อนนมลูกวัวลูกแพะลูกแกะลูกหมูแล้วก็เลี้ยงอาหารกระต่ายมีจัดกิจกรรมสำหรับเด็กๆเก็บไข่ไก่กลับบ้านด้วยครับทานตะวันที่นี่เราจะมีการปลูกต่อเนื่องเพราะว่าทานตะวันจะอยู่ความสวยงามกับให้เราได้ไม่เกิน2อาทิตย์นะ10วันถึง2ถึง14วันเพราะฉะนั้นถ้าเราก็จะปลูกรับพอแปลงนี้ไม่สวยเราก็จะมีแปลงใหม่ขึ้นบานเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาเวลาไหนก็มีที่ถ่ายรูปได้ตลอดครับ ครับก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลทานตะวัน ที่บานที่ลพบุรีมากของเราก็จะมีแปลงใหญ่ที่อยู่ด้านหลังเรานะมีพื้นที่25ไร่ตอนนี้กำลังเริ่มบานกำลังสวยนะฮะก็ อยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเราก็จะมีแปลงดอกไม้อย่างมากมายมีคอสมอสมีทุ่งดาวกระจายมีดอกไม้ฤดูหนาวให้ชื่นชมครับผม
เอาไว้กิน